สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำ wordlist สำหรับไว้ brute force รหัสเฟสและอื่นๆนะครับ ให้ apt ต่อ w o r d แล้วก็ enter ไปเลยอันนี้มีแล้วนะ วิธีใช้ก็ มันต้องใช้พื้นที่เยอะมากเลยเยอะเยอะอันนี้เยอะมากจริงอะถ้าสิบหลักนี่ โอ้โห เรียบร้อยอะนี่ใส่บัญชีแล้วก็ โอ้ แล้วก็ ผมจะเอาแค่ตัวเลขแล้วกันนะ ใส่พวกนี้ไปก็ได้เอ้ย ลืมชื่อถูก อ๋อแป๊บนะลืมมาแล้วโอ้หาเมื่อกี้นะเขียนเขาว่า wordlist ผิด โอ้โหโถเอ้ยเอ้ยจำมันนี่ผิดด้วยนี่ว่ะรอแป๊บนึงอันนี้ต้องเว้นแล้วก็สี่นะสี่แล้วก็ h แล้วก็ลบ o อันนี้ต้องตั้งเป็นชื่อก่อนนะโหเพิ่งรู้เพิ่งรู้อันนี้ผมใส่แค่ตัวเลขกัน ใส่ไอ้พวกนี้ก็ได้ แล้วก็ enter เลย นี่ นาโนนะอ๋อนาโนเขียนยากจังวะเขียนนี่เอ่อก็ได้นะ ก็ไม่รู้ว่ามันสูงสุดกี่หลักแต่ก็ได้นะเอาแกล้งเอาวะ Y enter ผมลบก่อนนะ ก็สำหรับเอาไป brute force รหัสเฟสนะ จบแล้ว